พี่ครับ ถ้าอยากให้เป็นแบบให้หน่อยได้ไหมฮะขอถ่ายรูปพี่หน่อย ใช่ใช่เล่น TikTok อะไรเงี้ย
อ๋อใน TikTok
ขอ ได้เลยพี่ ผมขอนั่งข้างหน้ากระต่ายนี่เลยพี่ หน้ากระต่ายนี่เลยฮะ อ่า ขอยืนด้วยพี่ ขอยืนด้วย ถ้าเรียก เรียกเพื่อนมาถ่ายด้วยได้ไหมขอถ่ายหลายคนเลยนะ โอเคสามสอง มีใครให้ถ่ายได้อีกไหมพี่
ได้อีกได้เอากี่คนพี่
เอาหลายๆคนเลยก็ได้ฮะ
หลายๆคนเลยเหรอ
เอาด้วยไหมฮะขอถ่ายรูปหน่อยครับ
เดี๋ยวไอ้
เป็นแบบให้หน่อย
ไอ้นาย เรียกมาเรียกมาถ่ายรูปให้เขาวันนี้
เตี้ยไม่ต้องพูด
ไอ้เต้ไอ้บอล
อ่าเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
นี่ถ่ายรูปมาเร็ว
อ่าดีดีดี ขอแบ่งแบ่งมาข้างหน้าครึ่งหนึ่งได้ไหมฮะ เก็บไม่หมด แบ่งมาข้างหน้าครึ่งหนึ่ง ข้างหน้าย่ออ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อ่า โอเค สามสอง สามสอง
เอาหนึ่งสองสามเดี๋ยวให้พี่หนึ่งที
โอเคได้
ไอ้เอาปากที่เสียเวลายกมือเลยนะ
นะผู้หญิงด้วยเดี๋ยวถ้าผู้หญิงขอเดี่ยวได้ไหม แบบเป็นเดี่ยวๆได้ไหมทีละคนทีละคนเลย